โหโชคดีนะครับ ลงมาก็เจอเลย นี่นะครับ wolframite หรือว่าทังสเตนนะที่เรามาค้นหากัน เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสำรวจดวงดาว แล้วก็ท่องอวกาศไปกับ Astroneer หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสร้างเจ้าเครื่อง Soil Centrifuge นะครับ สร้างแร่พื้นฐานจากดินนะครับ แล้วก็อัปเกรดเจ้าเครื่องมือขุดของเรา ใน part นี้นะครับ เราก็จะมีภารกิจกันต่อนะครับ นั่นก็คือการสร้างนี่นะครับ Chemistry Lab นะครับ ซึ่ง Chemistry Lab เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ ทังสเตนเป็นส่วนประกอบในการสร้างนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถหาได้จากดาวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาแร่ทังสเตนจากดาวที่ 2 หรือว่าดวงจันทร์นี่นะฮะก็จะมีแร่หลักก็คือ วุลเฟรมไมต์ที่จะถลุงออกมาเป็นทังสเตนนั่นเองนะครับ การที่จะไปดวงจันทร์นั้นเราก็ต้องสร้างยานอวกาศของเรานะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มค่าการวิจัยมาแล้วนะซึ่งการไปดาวดวงอื่นนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมี small shuttle ใช้ค่าการวิจัย 1,500 ไบต์แล้วก็ใช้อลูมิเนียม 2 ก้อน อันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะ ก็กดอัปเกรดได้เลย แล้วก็ไหนๆก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำ landing pad เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะมีที่ลงจอดง่ายๆนะครับ ก็อัปเกรดไปด้วยกันเลย แล้วก็ landing pad เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้อลูมิเนียม 1 ก้อน แล้วก็เซรามิก 2 ก้อน เราจะได้จากการนำเอาดินเนี่ยมาเผา แล้วก็จะได้เป็นเซรามิกนะครับ ซึ่งดินเนี่ยผมว่าค่อนข้างหายากอยู่ เอ๊ะ แต่ว่าตรงนู้นก็เหมือนจะมีนะ นั่นนะฮะ ก็ไม่ยากนี่ <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆนี่นะ นี่นะครับ ดินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นก้อนสีน้ำตาล นี้ใช้ inhibitor mod การขุดขึ้นมา แต่ว่าได้มาก้อนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าไปสร้าง clay จากเครื่องปั่นดินของเราดีกว่า นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้าง clay จากเครื่องปั่นดินตรงนี้นะ ก็ กดปุ่มเขียวนะครับ ดูดดินออกมาปั่น ไฟตกเดี๋ยวเติมไฟหน่อยนะ ในการหาเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ combo ของเจ้าตัว mod ที่เราสร้างมานะครับ ก็คือใช้ Y mod กับ Inhibitor mod ตัวนี้นะครับ ในการเก็บรวบรวมออร์แกนิกเพื่อจะมาเป็น เชื้อเพลิงของเรา นะครับ ก็คือ ตัว Y mod เนี่ยจะทำให้พื้นที่ในการดูดเนี่ยกว้าง แล้วก็ Inhibitor เนี่ยทำให้ พื้นที่เนี่ยไม่เสียไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดูดเจ้าออร์แกนิกมาใช้ได้อย่างสบายใจ นี่นะแป๊บเดียวเราก็ได้ออร์แกนิกมาเพียบเลย เอาละกลับไปที่บ้านกัน นี่นะ แล้วก็เอา clay ที่ได้เนี่ยมาเข้าไป ใส่ในเตาหลอมนะ เราก็จะได้เป็นเซรามิกออกมา ตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราสร้างยานอวกาศของเราก่อนดีกว่า การสร้างยานอวกาศเราก็ต้องใช้ Large Printer นะ เพราะฉะนั้น ต้องสร้าง Large Printer ขึ้นมาก่อน ใช้ compound 3 อัน นี่นะ สร้าง Large Printer ขึ้นมา โอเค ได้ Large Printer เสร็จแล้วก็มาวางที่แพลตฟอร์มนะครับ ปลดล็อก แล้วทีนี้เราก็เลือกมาที่ Small Shuttle นะ หรือยานอวกาศของเรา แล้วก็ เดี๋ยวไปเอาอลูมิเนียมมา 2 ก้อน แล้วก็กดสร้างได้เลย นี่ แล้วก็ส่วนประกอบชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ในการที่จะไปสู่อวกาศนั่นก็คือเชื้อเพลิงนะ ในเชื้อเพลิงของยานอวกาศเราก็ต้องสร้างเจ้าตัวนี้นะครับ Solid Fuel Thruster ตัวนี้เราจะต้องใช้อลูมิเนียม 1 ชิ้น แล้วก็แอมโมเนียม 1 ชิ้น เหมือนตอนที่เราเล่นใน tutorial นะครับ อลูมิเนียมนี่ไม่มีปัญหามีแล้ว แต่ว่าแอมโมเนียมเนี่ยเราจะต้องไป หามาเพิ่ม หรือว่าใช้เครื่องปั่นดินก็ได้นะครับง่ายๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อนดีกว่า แอมโมเนียมนี่น่าจะอยู่บนภูเขาฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนนะครับ เพราะว่าจะอยู่ใน ป่าในภูเขานี่แหละแอมโมเนียมอะ นี่ไง พูดถึงก็เจอเลย ที่ตรงนี้เราเคยเดินผ่านมาแล้วนี่ อ๋อโอเคนะ นี่ ก็ใช้ แล้วก็ใช้ inhibitor mod แล้วก็ Y mod คู่กันนะครับดูด แป๊บเดียวก็ได้มา 4-5 ก้อนแล้วนะ เอา ของไปวิจัยด้วยแล้วกัน ยกออกมาวิจัย แล้วก็มาสร้าง Solid Fuel Thruster นี่นะ ใช้แอมโมเนียม 1 แล้วก็อลูมิเนียม 1 ไปหยิบอลูมิเนียมมา แล้วก็ เริ่มสร้างได้ เดี๋ยวขอย้าย เจ้าตัวเชื้อเพลิงไปไว้ฝั่งนู้นดีกว่าจะได้เติมง่ายๆนะครับ อันนี้ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ เสียบปลั๊กเข้าไป นี่นะครับ เสร็จพอดี Solid Fuel Thruster นี่แล้วก็ เตรียมไว้กับ ยานอวกาศของเรา ต่อไปก็ Landing Pad นี่ เซรามิก 2 แล้วก็อลูมิเนียม 1 กดสร้างได้ แล้วสิ่งจำเป็นสำหรับการไปท่องอวกาศอีกชิ้นหนึ่งก็คือออกซิเจนนะครับ นี่นะครับ ออกซิเจน generator ใช้ค่าการวิจัย 1,800 ไบต์ ตอนนี้มี 1,500 นะครับ งั้นเดี๋ยวขอไปฟาร์มอีกแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มค่าการวิจัยบนภูเขากันดู เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ค่าการวิจัยมาพอแล้วนะครับ ใช้ 1,800 นะ แล้วก็ใช้อลูมิเนียม 1 เซรามิก 1 สร้างออกซิเจน generator ตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะใกล้ครบแล้วนะ ของที่เตรียมจะไปสำรวจอวกาศนะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือการแพ็คของนะครับ ตัวนี้ Packager จะเอาไว้สำหรับในการย่อส่วนของของเรานะครับ แต่ว่ามี trick สำหรับการใช้ Packager นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถซ่อม thruster ได้นะ ปกติแล้วเนี่ย thruster เวลาใช้เนี่ยมันจะเสียนะครับ ถ้าเราเดินทางไปสักรอบ2รอบเนี่ยตัว thruster มันก็จะพังไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Packager เนี่ยมันจะเหมือนการทำให้ thruster เนี่ยเป็นของใหม่นะครับ ทำให้เราไม่ต้องสร้างบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็อัปเกรดเลย แล้วก็ Packager นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้กราไฟต์ซึ่งนี้ผมก็เตรียมมาไว้แล้วนะครับงั้นก็สร้างเตรียมมาไว้ได้เลย นี่นะ Packager ของที่เตรียมตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับ มียานอวกาศ มีเชื้อเพลิง มี landing pad แล้วก็มีออกซิเจน งั้นสิ่งที่ต้องเตรียมไปสำรวจผมเอาหัว compound ไปแล้วกันจะได้ไปสร้าง tether นะครับงั้นเราก็มา unpack ยานอวกาศของเรากัน นี่ แล้วก็สามารถ ใส่ช่องได้1ช่องนี้นะครับ แล้วก็ thruster ก็เอาไปใส่ Unpackage ออกซิเจนอันนี้ก็แพ็คใส่หลังของเราเข้าไป แล้วก็เจ้าตัวแพ็กเกจเนี่ยเรามาแปะฝากกับยานอวกาศไว้ก่อนได้นะ เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ฝากเอาไว้ก่อน โอเค เท่านี้เราก็พร้อมที่จะเตรียมสำรวจดวงจันทร์กันแล้วนะครับ งั้นเราก็ออกเดินทางสู่อวกาศกัน เข้าไปที่ยาน กด C เพื่อบิน นี่นะ บินขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่นะ อันนี้คือนอกโลก อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บ้านของเรา ตอนนี้เราก็อยู่ในวงโคจรของดาวแรกนะครับ แล้วถ้าเราจะไปดาวดวงอื่นก็กดปุ่ม C อีกหนึ่งที อันนี้ก็จะเป็นในระบบสุริยะจักรวาลนะ เลือกดาวที่เราจะไป อันนี้ก็คือดวงจันทร์ดาวของเรานะครับ มีดาวดวงอื่นที่เราสามารถไปได้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปที่ดวงจันทร์ก่อนแล้วกัน นี่นะฮะ เดี๋ยว แล้วก็ดาวในแต่ละดวงนะครับ ก็จะมีประตูมิติบนผิวดาวนะครับ เพราะฉะนั้นในการลงจอดเนี่ย เราก็เลือกจุดลงจอดที่อยู่ใกล้ประตูมิติเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างดาวนะครับ แล้วก็มีแสงพุ่งขึ้นมา โห อันนี้ จุดอยู่ใกล้เลย เข้าอันไหนก็ได้เนี่ย ไปทางซ้ายแล้วกัน โอ้โห ทำไมมาจอดในหลุมเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราขอย้ายไปอยู่ ใกล้ๆกับ ประตูวาร์ปแล้วกันนะ ยานอวกาศนี้เราสามารถย้ายไปได้นะครับ ในระหว่างการเดินทาง เราก็จะมีออกซิเจน ติดมาให้ด้วย อย่างนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องกลัวออกซิเจนหมดนะ ก็ค่อยๆลากไป นี่คือประตูมิติบนผิวดวงจันทร์นะ เดี๋ยว เอาละเดี๋ยวผมจะวาง เจ้าตัว landing pad เอาไว้ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เวลาที่เรามาดาวนี้อีกทีเนี่ย ยานก็จะมาลงจอดตรงนี้ได้เลยนะ พอ unpackage เสร็จเราก็ต้องเลือกพื้นที่ที่จะติดตั้ง แบบน นี้ เอายานไปวางก็ได้นะนี่ แล้วก็เดี๋ยวขอซ่อมเจ้าตัว thruster ก่อน ดึงลงมาแล้วก็เอาแพ็กเกจเข้ามาใส่ นี่นะฮะ thruster ที่ใช้งานเนี่ยก็จะดำๆแบบนี้นะ แล้วก็มา แพ็กเกจกันอีกรอบหนึ่งนี่ พอ คลายออกมา เห็นไหมครับ thruster ก็จะเหมือนใหม่เลยนะครับแล้วก็เอาไป ใช้งานต่อได้โอเค นี่เราก็เอาเจ้าตัว Oxygenator เข้าไปใส่ที่ยานของเรา คราวนี้เราก็สามารถ ต่อเจ้าตัว tether เพื่อที่จะมีออกซิเจนออกไปสำรวจที่ต่างๆได้แล้วนะ ภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็คือการออกไปสำรวจหาแร่วุลเฟรมนะครับซึ่งแร่วุลเฟรมเนี่ยก็จะอยู่ใต้ผิวของดวงจันทร์นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขุดลงไปหาข้างล่างนะครับ แล้วก็ เริ่ม ขุดได้เลย นี่ ทำทางขุดลงไปง่ายๆ ตรงนี้แหละใกล้ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าตัวยานอวกาศเนี่ยจะเติมพลังงานให้เราช้ากว่าที่โลกนะครับจะไม่เหมือนเติมจาก shuttle เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราก็ควรจะมีเครื่องปั่นไฟในตัวของเราเองนะ ก็เดี๋ยวสร้างเครื่องปั่นไฟเพิ่ม แล้วก็เก็บเชื้อเพลิง นี่นะแล้วก็ใช้เครื่องปั่นไฟ ในตัวของเราเอง อ้าวนี่โอ้โหนี่นะครับเจอเลยนะครับลงมาก็เจอเลย อันนี้นะครับก็ได้ที่เราตามหานะครับวุลเฟรมไม้ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเดี๋ยวก็ต่อสายออกซิเจนลงมาก่อน โอ้โหบทจะเจอก็เจอง่ายๆนะ เอาหมดแฮกก็ จะมัวล้ออะไรอยู่ล่ะกระโดดกลับบ้านสิครับ นี่ ดูดไปหมด เอาของที่ไม่ใช้แล้วก็ โยนทิ้งไปก่อน เอาเต็มแล้วเหรอ นี่นะแล้วก็สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการลงจอดบนดวงดาวนะครับก็คือจุด mark ที่เราลงจอด คือเรามี landing pad แล้วนะครับแต่บางทีเราอาจจะงงนะครับว่าจุดไหนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีจุด mark ก็คือ beacon นะครับ เอาไว้บอกว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญของบนแผนที่นะครับก็เอามาวางไว้ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ เป็นสีแดงแล้วกันทีนี้เราก็กลับบ้านได้แล้วนะโอเค เข้าสู่ยาน ก็บินขึ้นไป นี่นะจุดที่เรา mark เอาไว้ เพราะจะมีจุดลงจอดใกล้ๆกันอันนี้แล้วก็ ต้องเลือกให้ดีนะ เลือกผิดนี่ก็คือไปอีกที่หนึ่งเลยครับ โอเคก็ ออกเข้าสู่วงโคจร กลับไปที่ดาวบ้านของเรา ไหนวะ ต้องหมุนหานะ นี่นะครับอย่างที่บอกครับทุกดาวเนี่ยก็จะมีสิ่งก่อสร้างหรือว่าประตูมิติบนผิวดาวถ้าจะให้ดีอ่ะเราก็ไปสร้างฐานตรงใกล้ๆกับประตูมิติก็ได้เพราะว่าพอหลังๆเนี่ยเราจะสามารถเดินทางข้ามไปสู่ดาวอื่นได้นะครับโดยที่ไม่ต้องบินออกมานอกอวกาศแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับตัวประตูนี่แหละบ้านอยู่ตรงนู้นแต่ว่าประตูอยู่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาร์ค เดี๋ยวเล็งทางดีๆนะ ต้องเดินทางมาทางนี้ อ๋อต้องข้ามภูเขาไปนะครับ ฝั่งนู้น เมื่อกี้จุดที่เรามองเห็นจากอวกาศนะครับประตูมิติก็จะอยู่ทางด้านทิศทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายฐานไปอยู่ทางนู้นแล้วกัน ได้แร่มาแล้วเราก็เอามาถลุง นี่นะฮะเราก็จะได้ถังสเตนออกมาเพียบเลยนะครับเอาละครับก็จบกันไปนะครับสำหรับภารกิจใน part นี้นะครับสำหรับการออกไปสำรวจแล้วก็หาวัตถุดิบบนดวงจันทร์สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ